สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถหรู VIP เข้ามากันอีกแล้วนะคะสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY ค่ะ คันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดตารางนะคะ ตัวแกรนนั่นเองนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับเครื่อง 2.8 นะคะ ตัวรถปี 2019 จดใช้งานปี 2020 นะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ ตัวด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมซี่ใหญ่แบบนี้เลยเนาะแล้วก็ด้านหน้ามีกล้องหน้ามาให้นะคะ แต่ว่าในส่วนของกล้องเรามีให้ 360 องศาเลยนะคะ ตัวไฟหน้าของเขาค่ะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ2ดวง มาพร้อมกับไฟ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ทางด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์อยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างลงมาค่ะ มีไฟตัดหมอก LED คู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ มาต่อกันเลยเนาะที่ตัวยางนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นยางมิชลินนะคะ ปี 2022 นะคะ เจ้าของเก่าเปลี่ยนแม็กมาเป็นตัวแม็ก CE 28 แบบนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบแต่งรถนิดๆนะคะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ทางด้านของตัวกระจกของเขานะคะ จะติดเป็นเคปล่าแบบนี้นะคะ มีเป็นตัว ไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ตรงกระจกแล้วก็ตรงกระจกไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะคะ มีเซ็นเซอร์ให้อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ ทางด้านของด้านข้างของตัวรถเนาะที่จะเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถตัวนี้มาพร้อมกับ smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารของเขาสำหรับคันนี้จะเป็นตัวเบาะหนังสีดำทั้งคันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกเนาะกระจกนะคะ เป็นกระจกออโต้2บานแบบนี้ค่ะ ระบบ central lock มีมาให้นะคะ ทางด้านของตัวประตูเนาะสไลด์อัตโนมัติซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวทางด้านของพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ด้านบนคาดลายไม้เล็กน้อยค่ะ ตัวนี้สามารถเพิ่ม volume ได้ลด volume ได้ รวมไปถึงรับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ทางใต้พวงมาลัยเขาจะมีแอร์แบ็กมาด้วยเนาะตัวนี้ได้ฟังก์ชันพิเศษเพิ่มมาคือเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ ทางด้านของเรือนไมล์อยู่ที่ 54,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามากันเมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยเนาะไม่แท้ไม่เดิมนะคะ ลูกค้าแล้วก็ ตัวหน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอแบบตัวDVD Touch Screen นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว Navigator แท้ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวระบบแอร์ของเขาจะเป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะคะแอร์เย็นแน่นอนนะคะสำหรับตัวแบรนด์โตโยต้าของเรานะคะ แล้วก็ ตัวกันลื่นเท่าไหร่กันลื่นสะบัดก็มีมาให้นะคะ รถใหญ่แบบนี้นะคะ ลูกค้าระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับสบายแน่นอนเนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศา เซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคัน แล้วก็ไฟห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ปุ่ม push start แบบนี้เลยนะคะ ทางด้านหน้าก็มีตัววัด boost มาแบบนี้นะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งรถนิดๆหน่อยๆนะคะคันนี้คือตอบโจทย์กันอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังของห้องโดยสารกันนะคะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้เนาะตัวนี้นะคะเบาะหนังสีดำทั้งคันแบบนี้นะคะ ตัวเบาะคู่หน้าหัวเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ ลูกค้าเดินด้ายสีขาวค่ะตรงเบาะของเขาสามารถปรับที่พักเท้าได้ แล้วก็ที่พักศีรษะได้ แล้วก็ยังสามารถปรับนวดไฟฟ้าได้อีกด้วย เวลาเดินทางไปไกลๆเนี่ยลูกค้านวดไฟฟ้ากันนะ รับรองว่าหายเหนื่อยกันอย่างแน่นอนนะคะลืมบอกไปนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวแกรนเนาะได้เป็นตัวแจ้งเตือนบอกค่าลมยางมาด้วยนะคะ ทางด้านของตัวยางรถเนาะ ทางด้านหลังนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์แกรนมาแบบนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังมีให้อีก 4 จุดด้วยกันนะคะ รวมไปถึงกล้องหลังออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าฝาท้ายจะยังคงเป็น manual อยู่นะเดิมๆ standard โรงงานเลยนะคะ ก็เปิดกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้รถค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆ แล้วก็สูงโปร่งมากๆนะคะ เป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ ลูกค้ามีแอร์ราวให้รอบคัน แล้วก็มีไฟห้องโดยสารให้รอบคันนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เย็นกันนะคะ ตัวเบาะก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่ต้องการวางสัมภาระนะคะ หรือว่าสามารถพับเบาะลงมาเพื่อใช้จุดผู้โดยสารก็ได้นะคะ โดยรวมๆสำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะรถเพิ่งเข้ามากันเมื่อกี้อย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาไว้ใช้งานเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ มีหลายคันให้เลือกกันเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะหรูหรามากๆนะคะ ในส่วนของตัวเบาะคู่หน้าแบบนี้นวดไฟฟ้ากันสะดวกสบายเลยเนาะเวลาเดินทางนะคะ แล้วก็ทางด้านของผู้นั่งผู้โดยสารบ้างนะคะ ก็มีแอร์แบ็กให้เช่นกันนะคะ ลูกค้าก็ นี่นะคะคู่มือการใช้งานเนาะตัวแอร์คือเย็นมากๆนะคะ เป็นรถขนาดใหญ่ก็จริง แต่ว่าแอร์คือหายห่วงกันแน่นอนนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ลูกค้าในส่วนของตัว TOYOTA MAJESTY 2.8 Grand คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาไว้ใช้งานเนี่ยติดต่อหยกเข้ามาได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นทางเราก็ มีพร้อมส่งมอบกันอีกหลายคัน ไม่ว่าสีขาวหรือสีดำแบบนี้นะคะ ลูกค้าโทรมาได้เลยที่เบอร์โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะเดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างลูกค้าสามารถจิ้มแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคสกันอย่างสุดความสามารถแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ